ทอดหมูแดดเดียวยายปีเด้อจ้าเด้อ กระดินกระดอนแน่เพราะว่ามันมันมีเนาะหมูหมักเอง หมูหมักเองจ้า ไปทอด พอเกียมเกียมแหน่จักน้อยพอนั่นปุ๊บยายปีก็เอามาทอดจ้า ทอดให้ลูกๆกิน อาจสิบ่เลิศหรูคือคนอื่นปานใดเด้อจ้าเด้อเอาตามประสายายปีนี่ล่ะ เนาะ ยายกี่ปีกินแบบใดยายปีก็ทอดก็หมักแบบนั้นล่ะจ้า หมู่บ้านนี่อั่น พ่อบ้านเพิ่นซื้อหมูมา ยายปีก็ มาหมักต่อมือเพิ่นเพิ่นซื้อมาแล้วว่าแม่บ้านบ่อยู่ยายปีบ่อยู่เพิ่นก็ กำเกลือลงไปใส่ก่อนเนาะ บัดนี้ยายปีก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นซื้อหมูมามันก็ต้องหมักใส่กระเทียมบัดนี้เพิ่นได้กำใส่แล้วยายปีก็เลยเลยตามเลยจ้าก็เลยบ่ได้ใส่กระเทียมเด้อจ้าเด้อ <laughs> หมักหมูเอารสชาติมันก็พอจ้าเอารสชาติยายปีก็เลยได้มาปรุงรสชาติมันใหม่อีกนิดนึงเนาะบ่ฮู้ว่าพ่อบ้านเพิ่นใส่เกลือหลายปานใดเพิ่นก็เลยเอาเคยที่ว่ายายปีว่าหมักหมูสูตรโบราณเพิ่นคือใส่เกลือเนาะจ้าเนาะเพิ่นก็เลยว่าจักสิเฮ็ดจั่งใดซื้อหมูมาแล้วเพิ่นบ่อยากเอาเข้าตู้ เพิ่นก็ไปกำใส่เกลือไว้ให้จ้า เพิ่นก็กำใส่เกลือไว้ให้ ก็สุกได้ที่แล้วบัดนี้ยายปีก็สิเอาขึ้นใส่จานเด้อจ้าเด้อทุกคน <laughs> สูตรหมักธรรมชาติของยายปี เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนน่ากินบ่ทอดหมูยายปี ตากพอกำกามนี่แหละจ้า อันที่ตากไว้ถากับท่านได้เอาเข้ามาเนาะอันนี้ก็แบ่งมาทอดก่อนแซ่บๆนำยายปีเด้อจ้าเด้อขอฝากบ้านหลังน้อยๆนำแหน่